ใครที่เป็นสิวที่หลังบ่อยๆ หรือรู้สึกว่าผิวหมองคล้ำไม่สดใส ต้องลองอันนี้เลยค่ะ สบู่ขัดผิวสูตรเย็น Sabunnga Body Scrub Soap ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าสบู่ก้อนมันจะช่วยได้จริงไหม แต่พอใช้ไปสักพัก รู้เลยว่าผิวมันต่าง คือมันช่วยขัดเซลล์ผิวเก่าออกอย่างอ่อนโยน ไม่แสบ ไม่ระคายเคืองเลย แถมยังช่วยลดสิวที่หลังได้ดีมาก สิ่งที่ชอบสุดคืออาบแล้วผิวเย็นสดชื่น ฟีลเหมือนอาบน้ำเสร็จแล้วตัวสะอาด โล่ง เบาสบายไปทั้งวันเลย ใช้แล้วผิวดูใสขึ้นจริงๆ นะ แล้วก็สัมผัสผิวคือนุ่มขึ้นแบบจับแล้วเพลินน่ะ ใครที่อยากให้ผิวหลังเนียนใส ไม่หมอง ไม่มันเยิ้ม แถมได้ฟีลสดชื่นหลังอาบน้ำ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้คุ้มจริงๆ Sabunnga Body Scrub Soap ใช้ง่าย ใช้ได้ทุกวัน อาบแล้วฟินเวอร์ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ตะกร้าได้เลย